สวัสดีครับ Tiger Mop นะครับผมวันนี้เข้ามาดูแลลูกค้านะครับ
ใช่ไหมขวดหนึ่งก็ใช้ได้นาน เพราะว่ามันฉีดไม่เยอะฉีดครั้งเดียวแล้วก็ถูไปนาน
อันนี้เป็น
นี่เงินทอนก่อน
ลูกค้าประจำที่ใช้อยู่
แล้วมันจะหอมหน่อยๆด้วยนะ
ขอบใจมากไอ้หนูเอ้ย
เขียนบิลก่อนค่ะ
เขียนบินไว้
ให้หนูเขียนชื่อใครดี
เดี๋ยวถ้าคุณแม่ชอบแบบถูน้ำเดี๋ยวผมจะเอาน้ำยาหอมๆมาพิเศษให้วันหลัง
จ้ะ
อันนี้แม่ใช้อันนี้ไปก่อน เหมือนที่วัดใช้อะครับ
ถือปากกา
อันนี้เป็น Tiger Mop 24 นิ้วนะครับ
เขียนแล้วชื่อ ไม่รู้ชื่อเขียนอะ
อันนี้เข้ามาบริการผ้านะครับจัดส่งผ้าให้ลูกค้า2ผืนนะครับ
เขียนชื่อเหรอ
จ้ะ
เอาใบเสร็จก็ต้องลงชื่อด้วยไง
ใช่
เดี๋ยวเราไปชมด้านอื่นกันบ้างนะครับ
กุสุมาวดี
อันนี้เป็นพื้นที่ที่ใช้อยู่นะครับ
กุสุมาวดีเกตฮิรัน เผื่อเขาจะได้เปอร์เซ็นต์อะไร
บ้านอยู่ติดถนนนะครับฝุ่นเยอะนะครับเหมาะที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ Tiger Mop Tiger Mop มีข้อดีก็คือถ้าฝุ่นเยอะเนี่ยเราไม่ต้องกวาดนะครับเพราะกวาดทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจาย
เพราะวันนี้เขาไปเกี่ยวข้าวกันไม่ได้ทำความสะอาดทุกวันเขาเลี่ยมเตะ
นะครับ ตัวนี้ก็สามารถถูเก็บฝุ่นได้เลยโดยเฉพาะหน้าหนาวนะครับลมแรงนะครับฝุ่นก็จะปลิวเข้ามาในบ้านเราเราสามารถเอาตัวนี้ ถูเก็บฝุ่นได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องไปกวาดฝุ่นก่อนนะครับหลังจากถูแล้วก็สลัดทิ้งใช้ไป1อาทิตย์สักครั้งหนึ่งนะครับ
ไม่น่า
พี่หอหีบใช่ไหม
Tiger Mop 24 นิ้วแข็งแรงทนทานใช้งานง่ายนะครับ
ยังฟังไม่ทันจบ
ขั้นตอนใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับ
ตำบลแล้วกันเนาะตำบลไผ่หลิว
อันนี้เป็น Tiger Mop 24 นิ้วนะครับ
ก็อีกอ่ะ สระเอตอ รอยออี
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมบ้านหลังอื่นกันต่อนะครับ สวัสดีครับ